มันจะไหลลงไปในรูเองอัตโนมัตินะครับ พออยู่นะนั่นเห็นไหม นั่นรูเห็นไหมมีปัญหาเรื่องมดใช้น้ำยาที่เราผสมเมื่อกี้มาฉีดดูนะครับเนี่ยสูตรเนี่ยรับรองนะครับนกยกรังแน่นอน <laughs> สวัสดีครับสวัสดีเพื่อนนะครับสวัสดีพี่น้องสมาชิกในกลุ่มเกษตรของพวกเรานะครับวันนี้มาเจอกับสาระความรู้ดีๆในเรื่องของการเกษตรกันอีกแล้วเนาะ วันนี้มาเจอในเรื่องของคำถามที่ว่าวิธีกำจัดมด ที่แรกผมก็มั่นใจว่าสวนของผมเองมันไม่มีมดเนาะผมก็ตอบไปเลยว่าโอ้เสียใจอย่างเลยสวนผมไม่มีมดนะครับ ผมก็เลยลองมาเอากระดาษนี้มาวางเนาะเอาน้ำตาลมาหย่อนนะครับ หย่อนนิดหน่อย สรุปคือเขามาทำรังเลย นี่ ดู โอ้โห คิดว่าสวนเราไม่มีมด นี่ได้มาจากไหนไม่รู้ เดี๋ยวผมจะเขี่ยให้ดูนะ วิธีการกำจัดก็ไม่ได้ยากนะครับง่ายๆดูเพื่อนดู พอเขี่ยออกมาโอ้โห เข้ามาจะใส่วะ คิดว่าสวนเราไม่มีมดนะทีแรก ลองเอาน้ำตาลมาล่อแค่นั้นแหละ แหมขุดขึ้นมาจากไหนไม่รู้ โผล่ขึ้นมาเต็มเลย ดูโอ้โห เยอะมาก นี่ดู <laughs> วันนี้ก็เลยจะมาแจกวิธีการกำจัดมดนะครับเป็นวิธีการง่ายๆเนาะสำหรับใครที่อยากจะกำจัดเนาะ ยิ่งถ้าเห็นขุย ผมจะปล่อยไว้เป็นสองตัวนั้นมีขุยอยู่สองขุย แบบนี้นะ นี่แบบนี้ จะปล่อยไว้อันนี้จะเป็นวิธีการเผื่อใครยังมีตัวสเปรย์ฟอกกี้นะครับ จะปล่อยไว้อย่างนี้เนาะส่วนตัวนี้จะใช้วิธีการกำจัดแบบการฉีดพ่นนะครับ มาดูกันว่าใช้อะไรบ้างง่ายๆครับนี่เลยสิ่งที่เพื่อนจะต้องมีวันนี้ สบู่นะครับไม่มีสบู่ใช้เป็นแฟบ ไม่มีแฟบใช้เป็นผงซักผ้านี่ผงซักผ้า ผงซักผ้านะครับ ตัวนี้เราจะช่วยจะใช้ในการไปยึดเกาะกับตัวมดนะครับอีกตัวหนึ่งที่เพื่อนต้องมีคือตัวนี้ เกลือ เนาะเกลือนะครับ อันดับแรกนะทำการขูดสบู่ ลงมาละลายแบบนี้ นี่ ละลายสบู่ก่อนนะใช้วิธีการขูดก็ได้ ใช้วิธีการปาดก็ได้ นี่ขูดอย่างนี้ ขูดลงไปนะครับให้มันได้ความเหนียวๆนิดนึง มันจะได้ลักษณะนี้ เนาะ อ่ะต่อไปนะครับเราจะใช้เป็นตัวนี้ เกลือ อัตราส่วนน้ำวันนี้อยู่ที่ปริมาณของรังมดของเราเลยนะมีเยอะใช้เยอะมีน้อยใช้น้อยนะครับปริมาณเกลือก็ประมาณสัก1ช้อนแกง ประมาณนี้ ใช้เกลือในการกำจัด ละลายไปเลย ไม่ได้ยากนะครับง่ายๆ เนี่ยคนละลายไปเลย ผมจะแบ่งเป็น2ตัวอย่างให้ดูนะครับ จะนำไปฉีดให้ดูเลยว่ามันสามารถกำจัดได้จริงไหม และอีกตัวอย่างหนึ่งก็จะนำไปรดราดไปหย่อนบริเวณรูเลยยิ่งเห็นรูยิ่งดีนะครับยิ่งเห็นรูยิ่งดีกำจัดยิ่งจะง่ายขึ้นนะครับวิธีการแรกผมใช้วิธีการนำไปฉีดพ่นนะครับ โดยการกรองเอาตัวน้ำยาของเราก่อน ตัวน้ำยาของเราก็ตัวสบู่นี่แหละ นี่ พออยู่นะฉีดปุ๊บน็อกทันทีนะครับ เราจะเหลือชุดนี้ไว้เอาไว้นำไปรดราดให้ดู ว่าถ้ารดราดมันจะแรงเท่ากับฉีดพ่นไหม ประมาณนี้ ก็จะได้น้ำสบู่เค็มๆข้นๆอย่างนี้เลยนะครับ ผสมน้ำมันก็ยิ่งเข้มข้นมันก็ยิ่งเดี๋ยวรุนแรงเนาะ ใส่ไปเลย นี่เหมาะมากนะครับกับเพื่อนๆที่อยากจะกำจัดมดนะ ฉีดพ่นเนี่ย ไปฉีดพ่นตัวนี้ดูก่อนว่ามันจะเป็นเหมือนที่ผมว่าไหมฉีดปุ๊บน็อกทันทีไหมไปดูมีปัญหาเรื่องมดใช้น้ำยาที่เราผสมเมื่อกี้มาฉีดดูนะครับไปลุย เนี่ย ดูอาการ แทบจะไม่มีกระดิกเลยนะเมื่อกี้ยังเห็นไต่ตุ๊กๆเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมนั่นนะนั่นนะ แป๊บเดียวนะครับแห้งนะครับ ไม่เหลือ แต่วิธีการฉีดพ่นมันก็เป็นอย่างนี้แหละ มันยังมีตัวที่อยู่ข้างใต้อยู่นะครับ นี่ดู น้องผมจะเริ่มขึ้นมาแล้ว นี่เป็นวิธีการฉีดพ่นนะครับวิธีการนี้เหมาะสำหรับ เวลาที่เราเห็นมดเดินเป็นทางใช่ไหม เรานำสูตรวิธีการนี้ไปฉีดพ่นนี่เพื่อนๆเห็นไหม กำลังเดินอยู่เห็นไหมนี่เห็นไหม กำลังเดินอยู่นะ ฉีดพ่นดูสิ เนี่ยวิธีการนี้เหมาะสำหรับ เวลาที่เราเห็นมดมันเดินนะครับเป็นช่องทางมดเดินเนาะส่วนอีกวิธีการหนึ่งเป็นวิธีการเทลงไปในรูในหลุมของเขาเลยนะครับผมก็นำน้ำยาตัวนี้มาด้วย เทใส่ผสม วิธีการที่จะแนะนำคือเวลาเราซักผ้าเสร็จใช่ไหม พ่อบ้านแม่บ้านเวลาซักผ้าเสร็จ เอาตัวน้ำยาน้ำซักผ้าน่ะ เนาะ มาผสมกับเกลือนะครับเกลือสัก1ถุงพอนะครับอัตราส่วนเท่าไหร่ก็ได้น้ำผงซักฟอกน่ะเพราะว่ามันแรงนะครับ ผงซักฟอกผสมกับเกลือมันจะเป็นเหมือนกับยาน็อกสำหรับแมลงเลยนะ นี่นะครับ เสร็จแล้วนี่ไปเอาไปรดราดลงไปในรูของมดเลยเดี๋ยวก่อนเราจะเทจะมาให้ดูก่อน ว่ามันจะยังหลงเหลือไหม เห็นไหม แทบจะไม่มีเหลือนะครับ น็อกทันทีนะ ฉีดพ่นนะครับอ๋อเดี๋ยวตอนที่เราจะรดราด ถ้ามีปริมาณตัวน้ำยาแค่นี้ ใช่ไหมให้เตรียมน้ำมาด้วย เตรียมน้ำมานิดหน่อยนะครับเราจะเทตัวน้ำยาของเราก่อนอันดับแรกเพื่อนๆแทบจะไม่ต้องถ้าเจอขุยนะขุยมดนะครับ แทบจะไม่ต้องหารูเลย มันจะไหลลงไปในรูเองอัตโนมัตินะครับ พออยู่นะนั่นเห็นไหม นั่นรูเห็นไหม เนี่ยไหลลงไปอัตโนมัติเลยต่อไปใช้น้ำเปล่านะครับอัดลงไปอีก เพื่อให้ตัวน้ำยาสบู่ของเรา มันเข้าไปถึงกับรังลึกเลย ดู ดูดู นั่น หายเกลี้ยงเลยนะเห็นไหม เนี่ยสูตรเนี่ยรับรองนะครับนกยกรังแน่นอน <laughs> กับใครมีปัญหาเรื่องมดเนาะอ๋อก็เป็นอีกหนึ่งวิธีการกำจัดมดวิธีการง่ายๆนะครับ ไม่ได้ยากเนาะ ทีแรกผมก็มั่นใจว่าสวนผมมันไม่มีมดนะแต่พอ ถูไปถูมาเอ้า มีซะงั้น ถูมายังไงวะ นี่ กับประเภทพวกนี้นะครับใช้วิธีการฉีดพ่น อย่างที่ผมบอกไปช่วงแรกนะครับถ้าเราเห็นช่องทางเดินของเขาอย่างเงี้ยเราใช้วิธีการฉีดพ่นดีกว่าแต่ถ้าเราเห็นเป็นหลุมที่เขาทำเป็นขุยนะครับ ก็ใช้วิธีการรดราดอย่างนี้เลยเนาะวิธีการก็อย่างที่ผมแนะนำไปนี่นะครับไม่ได้ยากเลยส่วนตัวนี้ก็น็อกไปเรียบร้อยแล้วเนาะวันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งวิธีการในการกำจัดมดนะครับไม่ได้ยากเท่าไหร่เนาะ หวังว่าจะตอบโจทย์กับเพื่อนๆที่ สอบถามกันเข้ามาวิธีการกำจัดมดนะครับถ้าคิดว่ามีประโยชน์ก็อย่าลืมเนาะฝากกดไลค์กดติดตามฝากกดแชร์ไปด้วยแชร์ไปให้กับเพื่อนๆในกลุ่มของพวกเรานะครับเผื่อใครยังไม่รู้วิธีการกำจัดมดต้องเสียเงินในการซื้อตัวยามานะครับต่อไปนี้ไม่ต้องซื้อแล้วนะใช้วิธีการนี้นะครับง่ายๆเนาะ ผมยังมีวิธีในการทำเกษตรที่จะรอนำเสนอให้เพื่อนได้ดูอีกหลากหลายวิธีการมากนะครับ วิธีการทำเกษตรก็ ของผมจะเป็นพวกประเภทของแนว ทำเป็นมะนาวนะครับปลูกมะนาวเร่งมะนาว ทำให้มะนาวมีน้ำทำให้มะนาวลูกใหญ่ ประมาณนี้นะครับยังอยู่โซนฝั่งนู้นอีกเยอะเลยเนาะถ้าสนใจในเรื่องการเกษตรก็ฝากกดไลค์กดติดตามกันไว้นะครับเจอกันใหม่พรุ่งนี้นะวันนี้ขอตัวลาไปละบ๊ายบายสวัสดีครับ